สวัสดีค่ะทุกคนจากเพจพี่นาซ่อมผ้านะคะ วันนี้นะคะเดทตัวนี้นะคะลูกค้าส่งมาจะให้เพิ่มกระเป๋านะคะเพิ่มกระเป๋าข้าง กระเป๋าข้าง แล้วก็ติ๊กไว้นะคะจากตะเข็บ ใต้แขนนะคะ ติ๊กไว้อ่าเขาลูกค้าเขาจะแจ้งตำแหน่งมานะว่าต้องการเท่าไหร่นะคะความกว้างของปากกระเป๋าก็ประมาณห้านิ้วนะคะห้านิ้วห้านิ้วครึ่งเพราะว่าถ้าเราเอาลงเยอะเนี่ยชายไอ้ตะเข็บเนี่ยมันผ่านะคะแล้วก็ติ๊กไว้นะคะพอติ๊กเสร็จแล้วก็ไปติ๊กอยู่ข้างในด้วย ไปติ๊กข้างในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะพอเราติ๊กเสร็จแล้วนะคะเราก็เย็บย้ำลงมานะคะย้ำลงมาอ่าถึงแค่ตรงนี้ ถึงปากกระเป๋าเรานะคะเย็บล่างเย็บบนย้ำนะคะแล้วเราก็เลาะอันนี้ออกนะคะ เลาะเส้นเดิมของเขาเนี่ยออกเฉพาะตรงช่วงปากกระเป๋าเรานะ ลูกค้าระบุมาให้ใช้ผ้าสีดำนะคะให้ใช้ผ้าสีดำทำถุงกระเป๋า เพราะว่า เนื้อผ้าตัวเนี้ยมันก็มองมองโดยรวมๆแล้วมันก็เป็นสีดำนะคะ เราก็จะต้องดูด้วย ถึงลูกค้าไม่บอกเราก็ต้องต้องดูเองนะคะ เลาะปากกระเป๋าออกเลาะด้ายโค้งนะคะเลาะด้ายโค้งให้เลยนะคะให้เลยจุดที่เราย้ำไว้เนี่ยลงมานิดนึงนะประมาณนิ้วหนึ่งนะคะทั้งข้างล่างและข้างบนเลย ให้เลยลง รอยย้ำไปนะคะ บรรยากาศแบบนี้มันเงียบๆเหงาๆยังไงไม่รู้เนาะเพื่อนๆบางคนก็ทุกข์ใจเรื่อง โควิดบางคนก็ทุกข์ใจเรื่อง ไม่มีงานไม่มีเงินนี่แหละ โดยเฉพาะช่างซ่อมผ้านะคะเพราะว่า ทำงานเสร็จก็ไม่มีลูกค้าเข้ามารับงาน กลับมันก็มีผลกระทบเหมือนกันนะคะ ค่าใช้จ่ายมันสูงไงในเมืองอะ่ะ เนี่ยพอเลาะเสร็จแล้วนะคะมันก็จะเปิดแบบนี้นะคะเปิดเป็น เนี่ย แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะให้มาร์กไว้ว่าด้านไหนคือด้านหน้านะคะอันนี้คือชิ้นหน้าเนี่ยนะชิ้นหน้าเนี่ยเขามี นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาวางถุงกระเป๋ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตัดผ้านะคะสีดำมาประมาณประมาณหนึ่งนะคะความยาวความใหญ่ ตามเราต้องการนะคะเราก็เอาผ้านะคะมาวางนะคะ มาวาง ดูตะเข็บใต้แขนด้วยนะคะตะเข็บใต้แขนตะเข็บใต้แขนอยู่ด้านนี้นะคะอันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ ระวางครั้งแรกระวางด้านชิ้นหน้า นะคะ วาง ให้ ถุงกระเป๋าเนี่ย วางให้ถุงกระเป๋าเนี่ยมัน มันสูงขึ้นมาจากรอยที่เราย้ำเนี่ยนิดนึงนะคะ ประมาณนิ้วนึง วางแบบนี้นะคะ อันนี้คือ อ่าตะเข็บที่อ้านะคะ เราวางบนชิ้นนี้นะคะ บนชิ้นที่เป็นตะเข็บนี่นะคะ กางผ้าแบบนี้แล้วก็วางนะคะ บางท่านอาจจะทำเป็น บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ พอวางแบบนี้แล้วเราก็ คว่ำเย็บแบบนี้นะคะ เย็บทางด้านที่เป็นตัวเสื้อ เพราะเราจะได้มองเห็นตะเข็บที่เราเลาะออกนะคะ เย็บให้เลยขึ้นไป เย็บให้เลยปากกระเป๋าที่เรา เลาะให้เลยเมื่อกี้เนี่ย ให้เลยขึ้นไปนะคะ แล้วก็ เย็บให้ตรงเส้น ให้ตรงเส้นที่เราเลาะออกนะคะ ที่เราเลาะออกเมื่อกี้นี้ ที่เลาะพร้อมได้พูเมื่อกี้เนี่ย พอเราเย็บได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นแล้วเราก็มากันปิ้น กันปิ้นเฉพาะผ้าสีดำนะคะ บนผ้าสีดำให้ลงไปข้างล่าง อากาศที่จังหวัดนนท์ร้อนมากเลยนะ ทำงานที่บ้านก็ร้อนนะคะ ที่บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมคะ จังหวัดนนท์ตกอยู่วันเดียวเอง พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ พับอีกชิ้นหนึ่งนะคะ พับอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมานะคะ ขึ้นมาวางนี่ วางกับตะเข็บอีกอันหนึ่งอ่ะ วางให้มันเลยไปอย่างนี้นะคะ ตรงตะเข็บนี้นะคะ สามารถขีบได้ เพราะว่ามันเปิดออกมาเย็บยาก เราก็ขีบ วางให้ด้านนี้นะคะ ให้ด้านนี้ปากเท่ากันแบบนี้ ถ้าหากเราว่างนะคะ ถ้าหากว่าเราว่างเราเครียดเราอะไรเราก็แก้ไขด้วยการมาดูคลิปนะคะ หาดูคลิปหาดูความรู้ แล้วเราก็เย็บนะคะ เย็บลงไปตรงเส้นที่เราเลาะเมื่อกี้เหมือนกัน ตะเข็บนะนะ เส้นตะเข็บที่เราเลาะออก แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เย็บนะคะ เราก็เย็บถุง ก้นกระเป๋าเนี่ย เราก็เย็บถุงนะคะ เย็บเป็นถุง เย็บเฉพาะสีดำนะคะ แล้วก็หมุนเย็บก้นหรือปิดก้นเลย แล้วก็เย็บขึ้นมานะคะ เย็บขึ้นมา ผ้ากระเป๋าเนี่ยเรา ตัดเป็นสันทบนะคะ ก็เย็บขึ้นมาอีกนะคะ แล้วเราก็มาตีโค้งตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย เพราะว่าเราจะไม่เย็บเหลี่ยมขึ้นมานะคะ เพราะว่าส่วนตรงนี้มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะ จะทำโค้งๆคล้ายๆกางเกงวอร์ม เสร็จแล้วเราก็เจียนนะคะ เจียนให้มันเป็นโค้ง เดี๋ยวเอาไปโค้ง เปิดดูก่อนว่าเราเย็บติดปากมันหรือเปล่านะคะ เปิดดูก่อนนะเนี่ย ถ้าเราไม่ ถ้าเราเย็บติดตรงนี้มันจะอ้าไม่ได้นะคะ ถ้าเราเย็บไม่ติดมันก็จะได้แบบประมาณแบบนี้ ถ้าเราทำกับถุงกระเป๋าลึกไปนะคะ เขาก็จะโผล่มาตรงนี้เลย เวลา ลูกค้าใช้มันก็จะโผล่มาตรงรอยผ่านะคะ เดี๋ยวเราไปโค้งด้านในกันนะคะ เราจะโค้งตะเข็บตรงตะเข็บข้างก่อนนะ เนี่ยจับขึ้นมานะคะ จับขึ้นมาแล้วก็โค้ง แล้วเราก็โค้งก้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาโค้งตรงส่วนที่โค้งนี่นะคะ ที่เราโค้งไว้เนี่ย ที่เราเจียนเมื่อกี้ ถุงกระเป๋าที่ห้อยอยู่นะคะ เราจะเย็บติดไปกับโค้งเสร็จแล้วนะ เราก็จะเอาถุงกระเป๋าเนี่ย เย็บติดกับตะเข็บข้างไปเลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันมันติดไปแล้วแต่ข้างล่างเนี่ยมันยังเปิดอยู่ เดี๋ยวไปเย็บก่อนนะคะ เราก็มาจับเย็บกันเลยนะคะ เนี่ยตะเข็บข้างเปิดแบบนี้เนาะ ก็จะได้ถุงกระเป๋าประมาณนี้นะคะ ลูกค้าส่งมาสองตัวนะคะ ช่างเนี่ยไม่ชอบทำนะคะ ปกติไม่ชอบทำเพราะว่ามัน มันก็ยุ่งยากพอควรอะนะ แล้วก็ล้วงได้นะคะ ล้วงได้ปกติ ส่วนตะเข็บนะคะ ตะเข็บ ถามว่ามันเห็นสีดำไหมเห็นนะคะ เนี่ยมันต้องเห็นอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็กลืนไปแบบนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเราเย็บ ถ้าเราไม่เย็บลงร่องเส้นที่เราเลาะ มันจะไม่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ มันจะไม่ดูเรียบๆแบบนี้ แต่อันนี้ถ้าเราไปรีดไปอะไรมันก็จะเรียบนะคะ สองข้างเหมือนกันนะ เนี่ย สองข้างก็จะเป็นเหมือนกันแบบนี้นะคะ คิดข้างละนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยจะคิดข้างละเท่าไหร่ก็คิดเลยนะ แล้วแต่ช่างไม่ใช่แล้วแต่ลูกค้านะคะ ก็ถ้าว่างๆก็หาคลิปดูนะคะ มันจะได้เพิ่มความรู้นะคะ ถ้าเราเครียดเราก็ไม่ต้องทำงานดูคลิปนะคะ ถ้าดูคลิปมากเครียดก็ไปเดินเล่น ช่างก็จะไปดูต้นไม้ดูอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีเท่านี้แหละจ้า ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าหากว่ามันทำแล้วง่ายโอเคก็มาคุยกันบ้างบอกกันบ้างนะคะ ช่างอยากจะรู้นะคะว่าที่เพื่อนๆดูคลิปดูเอ่อเทคนิคไปต่างๆเนี่ยมันทำแล้วมันสวยไหมนะคะ ก็มีเท่านี้แหละจ้า ไปละจ้า ช่างซ่อมผ้ารักทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ไปละจ้า